I hurt myself today.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้เราจะมารีวิวหนังใหม่ครับหนังใหม่เรื่องนี้งั้น ผมชอบมากๆเลยนะมันคือเรื่อง Logan The Wolverine นั่นเองนะครับ ซึ่งโลแกนก็นับว่าเป็นหนังครบไตรภาคของ Wolverine นะครับที่มี X-Men Origins Wolverine ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับ The Wolverine ที่ก็งั้นๆแหละ และแน่นอนนี่คือการปิดฉากครั้งสุดท้ายในบท Wolverine ของ Hugh Jackman และบทชาลส์เซเวียร์ของแพทริก สจ๊วตนั่นเองนะครับ ซึ่งในเรื่องนั้นเกิดในโลกอนาคตครับปี สองพันยี่สิบเก้า ที่ไม่ได้มีเครื่องจักร Terminator มาทำลายล้างโลกนะแค่มันปีเดียวกัน สองพันยี่สิบเก้า ก็เป็นโลกที่มนุษย์กลายพันธุ์นั้นแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับมนุษย์กลายพันธุ์นั้นเหมือนจะเกือบสูญพันธุ์เรียบร้อยแล้ว และ Wolverine กับชาลส์เซเวียร์แล้วก็มนุษย์กลายพันธุ์ที่เหลือเนี่ย ก็เหมือนจะใช้ชีวิตอย่างแบบ ยังไงอ่ะเหมือนเหมือนคนแก่อย่าง Wolverine ที่เหมือน healing factor เริ่มเสื่อมลงแล้วก็ร่างกายไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยก่อนแล้วนั่นนะครับ เขาก็อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆนะครับพาชาลเซเวียที่เป็นโรคความจำเสื่อมนะครับไปซ่อนอยู่ในกลางทะเลทรายครับและมีมาวันหนึ่ง ก็มีมนุษย์กลายพันธุ์รุ่นใหม่โผล่มาครับนั่นคือ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม หรือลอร่านะครับซึ่ง โลแกนนั้นก็ต้องมีหน้าที่พา เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เนี่ยหนีหนีออกไปจากพวกตัวร้ายซึ่งจะพยายามเอาตัวเธอเนี่ยกลับมายังงานทดลองเขาอีกครั้งนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของโลแกนนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกตอนยินข่าวว่าหนังโลแกนจะมาแนว dark นี่ผมก็โอ้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเป็นเรท R เนี่ยคือแบบมีความรุนแรงเนื้อหา dark ขึ้น แต่ผมก็ยังเป็นห่วงอยู่เพราะว่าผู้กำกับเจมส์แมนโกก็กำกับ Wolverine มาก่อนหน้านี้ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบมากอะไรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพอมาดูเนี่ยโอ้โหแบบมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่เหมือนใครมากเลยคืออารมณ์เหมือนเดดพูลคือมีความแตกต่างไปจากหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆนะครับ อย่างหนังซูเปอร์ฮีโร่ส่วนใหญ่อะ เนื้อเรื่องอาจจะเป็นตัวนำครับแม้แต่ The Dark Knight ก็จะมีพล็อตเรื่องอะเป็นตัวนำอย่างแผนของโจ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นแต่ Wolverine หรือโลแกนเนี่ย เอาจริงอะพล็อตเรื่องมันไม่มีอะไรมากนะก็คือแค่พาเด็กไปส่งที่อีกที่หนึ่งแค่นั้นเองอารมณ์เหมือน Mad Max Fury Road เลยคือแบบพล็อตเรื่องมันไม่มีอะไรแต่มันขับเคลื่อนด้วยตัวละครครับ โลแกนนั้นเป็นหนังที่ขับเคลื่อนด้วยตัวละครหลักก็คือโลแกนลอร่าชาลเซเวียนะครับแล้วมาทรงพลังมากๆเลยครับแบบ ฉากดราม่านะครับแบบ แบบฉากดราม่าอารมณ์แบบไม่หนังรางวัลน่ะเกือบหนังรางวัลแท้ๆเลยและการแสดงแบบหนังที่โชว์ศักยภาพการแสดงได้สุดยอดมากเลยนะครับทั้งฮิวจ์แจ็คแมนทั้งแพทริกสจ๊วตนะครับ และพอหนังขับเคลื่อนที่ตัวละครนั้นนะครับคนดูจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของตัวละครมากๆครับแบบความรู้สึกเหนื่อยของตัวละครความเจ็บปวดของตัวละครทั้งตัวโลแกนชาลเซเวียคือแบบ มันกระแทกใจเรายิ่งใครเป็นแบบติดตาม X-Men มาตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ Hugh Jackman สมัยยังหนุ่มๆกล้ามยังไม่ค่อยมีคือแบบ แล้วเห็นพัฒนาการของแกมาถึงตอนเนี้ยโลแกนตอนที่แกแบบเหมือนสภาพแบบไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วรู้สึกแบบ มันน่าเศร้าที่คนคนเราคนเราแบบ มาถึงจุดจุดนี้แล้วเพราะหนังส่วนใหญ่อะอย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือ ในตัวหนังเขาคือตัวละครตัวละครนั้นทุกคนเหมือนมนุษย์ก็คือมนุษย์มนุษย์มีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาแต่แน่นอนว่าหนังส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนำเสนอที่แบบว่าตัวละครแก่ตายคือถ้าไม่ถูกฆ่าตายซะก่อนแบบตัวละครส่วนใหญ่ก็จะแบบ อ่าพอหนังจบเหมือนตัวละครมาสู่จุดจุดนึงทำมาเป้าหมายของตัวเรื่องเสร็จตัวหนังก็จะจบคือหนังก็ไม่ได้บอกว่าตัวละครนั้นแก่ตายยังไงครับแต่โลแกนคือหนังประเภทนั้นครับคือแบบ เป็นหนังที่ชี้เห็นถึงบั้นปลายชีวิตของตัวละครโลแกนนะครับและชาลเซเวียด้วย แล้วแบบมาสะเทือนใจเพราะว่าบั้นปลายชีวิตเขามันไม่ได้แบบสวยหรูครับและโลก โลกในเรื่องของโลแกนค่อนข้างจะโหดร้ายครับคือแบบมันเป็นดิสโทเปียแบบยังไงอ่ะเหมือนแมดแม็กอ่ะคือแบบ โลกมันโหดร้ายนะครับคนดีอยู่ยากนะครับแบบคนดีอุตส่าห์ไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็ต้องมาเดือดร้อนประมาณนี้ครับคือแบบ มันโหดร้ายครับแต่นอกจากว่าตัวหนังมีความโหดร้ายมันก็มีความสวยงามเล็กๆอยู่อย่างตัวโลแกนครับที่แบบ คือถึงแม้แกจะเป็นตัวขวางโลกทำตัวเถื่อนๆดูกล้าโลกอะไรประมาณนั้นแต่ลึกๆคือเขาเป็นคนดีครับแต่สถานการณ์ในเรื่องคือมันบีบบังคับให้เขาต้องทำแบบนู้นแบบนี้นะครับ อ่ะต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวละครครับนักแสดงแน่นอนนักแสดงนั้นที่เด่นมากๆก็คือ Hugh Jackman อยู่แล้วครับคือเขาแสดงอารมณ์ได้สุดยอดมากเป็น Wolverine ในแบบที่เราไม่เคยเห็นมุมมองนี้มาก่อนมุมมองที่เขาอ่อนแอ เจ็บปวดทรมานนะครับ และการแสดงของเขามันสื่ออารมณ์ได้สุดยอดมากเลยนะครับ อีกคนที่ผมขอพูดถึงแล้วผมชอบมากคือแพทริก สจวตบทชาลเซเวียปกติที่เราเห็นใน X-Men ภาคก่อนๆเนี่ยชาลเซเวียจะมาแบบนิ่งๆดูแบบนิ่งๆแบบไม่ค่อยโชว์สปิริตอะไรมากแต่เรื่องนี้แบบ เขาแสดงเห็นว่าเขาอ่อนแอมากๆเป็นไอ้แก่สติเฟื่องยีนี้เองและช็อตที่แกยิ้มคือมันอบอุ่นอ่ะเองช็อต อย่างในฉากที่แบบยังไงที่เหมือนเขาแสดงอารมณ์ดูเหมือนพ่อเหมือนอาจารย์คนนึงคือแบบ รอยยิ้มของเขาคือแบบมัน มันให้เรายิ้มอ่ะคือแบบว่าโอ้โหแบบเขาก็คือคนธรรมดาครับ แล้วก็ที่ชื่นชมไม่ได้เลยก็คือการแสดงของตัวละครลอร่านักแสดงเดฟินคีนนะครับนะเดฟคีนอะไรนี่แหละอ่านไม่ค่อยออก ซึ่งในเรื่องเธอพูดไม่ค่อยเยอะครับคือพูดน้อยต่อยหนักกันแหละแต่การแสดงทางสีหน้าทางอารมณ์แบบอารมณ์โมโหอารมณ์เศร้าคือมันยอดเยี่ยมมากๆเลยครับไม่น่าเชื่อว่าเด็กยี่สิบสองเองนะ แถมเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยโอ้โหอนาคตไกลเลยนะ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ในส่วนขององค์ประกอบหนังนี้ยอมรับว่าเจ๋งมากๆเฉพาะการถ่ายภาพการถ่ายภาพเนี่ยจะมีการใช้แสงแบบยังไงอะโอ้โหมันดูเหมือนหนังรางวัลนะคือแบบ เราไม่เคยเห็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ในโทนสีแบบเนี้ย มาให้อารมณ์แบบทะมึนทึงมากครับแล้วก็แน่นอนหนังเป็นหนังเรท อาร์ นั้นการต่อสู้จึงแบบรุนแรงเลือดสาดคอขาดเลยนะครับ สะใจคอซาดิสไปแน่นอนเลยครับ ในส่วนของ Visual Effect ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะมีบางฉากที่จะเห็นว่าโอ้ ซี จี มันก็เนียนดีนะอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ายังขัดขัดอยู่ก็คือตัวร้ายครับคือแบบยังไงอะ อย่างไอพี่แขนด้วนของเราคือแบบนึกว่าจะมาแบบเทพๆอะไรประมาณนั้นนะแต่จริงคือบทแกมันไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะมากมายอะไรเท่าไหร่ครับคือแบบตอนแรกผมมาโอ้มันจะเก่งอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หลายคนตอนนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าตกลงหลายคนคิดว่าไอ้โลแกนเนี่ยมันอยู่ในจักรวาลหรือไทม์ไลน์ของ X-Men กันแน่ก็ในมุมมองของผมนะคือผมก็ไม่ได้ติดตามมังมังงะหรือแบบ comic อะไรของซีรีส์ X-Men เลยนะครับ ก็ผมอยากจะคิดว่าอยากให้คิดว่าโลแกนเนี่ยอยากให้เป็นเหมือนไทม์ไลน์แยกออกมาต่างหากดีกว่าเพราะว่ารู้สึกผมรู้สึกว่ามันดูหดหู่อ่ะคือแบบถ้าสมมติ X-Men จะมีต่อเนี่ยภาคเก่าเนี่ย Apocalypse ไปถึง X-Men Supernova อะไรประมาณเนี้ย คือถ้าเกิดสมมติมันอยู่ไทม์ไลน์เดียวกับโลแกนรู้สึกว่าอนาคตมันค่อนข้างจะแบบมืดมัวมากอ่ะคือแบบ คือแบบมันหดหู่อ่ะมันเป็นบทสรุปที่เราเหมือนเรารู้อยู่ดีแล้วว่าในอนาคตกลุ่ม X-Men รุ่นใหม่ Supernova นี่จะไปเจอกับอะไรคือแบบ มันดูแบบหดหู่อ่ะ ผมก็เลยอยากให้มันอยากให้คิดว่ามันแยกกันดีกว่าหรือไม่ใช้ลมเหมือนแบบอะไรเหมือนลบเหมือนทำแบบ The Day of Future Past เนี่ยคือแบบนับว่า The Last Stand ไม่มีไม่มีตัวตนอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าอยากให้โลแกนน่ะเป็นหนึ่งในหนังเดี่ยวของ Wolverine ไปเลยครับเป็นหนังที่เป็นเอกเทศไปเลยดีกว่า สรุปก็คือเนี่ยหนังโลแกนน่ะเป็นหนังดราม่าแอคชั่นที่ทำออกมาเจ๋งมากๆเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ยอดเยี่ยมถึงแม้การเล่าเรื่องมันจะอืดไปบ้างซึ่งหลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันในที่ตัวละครไงนะมีฉากที่แบบตัวละครนั่งคุยกันเยอะ แต่การคุยกันเนี่ยมันให้เราเห็นเหมือนอารมณ์ตัวละครซึ่งส่วนนี้ผมชอบมากๆคือแบบให้เราเห็นแบบตัวละครที่มาที่ไปนู่นนี่นั่น แล้วก็บทสรุปของตัวละครที่ค่อนข้างจะนั่นแหละ และแน่นอนใครเป็นแฟน Wolverine ต้องร้องไห้แน่ๆซึ่งสำหรับผมอะผมไม่ใช่แฟน X-Men นะอย่าง Apocalypse X-Men Apocalypse ผมก็ยังไม่ดูแต่ว่า Wolverine ก็ถือเป็นตัวละครผมชอบมากแล้วก็นั่นแหละมันทำให้ผมรู้สึกแบบ เราได้เห็นตัวละครโลแกนมาแต่ X-Men ปี สองพัน ภาคแรกๆครับแล้วแบบมาถึงจุดนี้ได้รู้สึกว่าแบบ นี่คือการจากลาของ Hugh Jackman ในบท Wolverine แล้วรวมถึงแพทริก สจ๊วตในชาลเซเวียร์แล้วแบบ มันมันมันค้างในใจอย่างหนักเราดูหนังนี้จบแบบแบบ ดูจบแล้วแต่หนังไม่จบอะคือแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่สิคือหนังจบแล้วแต่ผมยังไม่จบอะรู้สึกแบบมันตื้นตันอยู่ในใจคือแบบ เราจะไม่ได้เห็น Wolverine ใน Hugh Jackman ในบท Wolverine แล้วแพทริก สจ๊วตบทชาลเซเวียร์อีกแล้วคือแบบ แต่แหละคือมันก็ดีแล้วคือผมอยากให้ตัวละครสองเนี่ยได้พักผ่อนตลอดกาลแล้วคือแบบ ผมขอเลยว่าอย่าให้มีตัวละคร Wolverine ใน X-Men ภาคอื่นอีกเลยอ่ะเพราะว่า ก็คือมันมันเป็นตัวละครที่ควรจะพักได้แล้วและตัวหนังโลแกนก็สรุปมาบทสรุปของเขาทำออกมาได้ยอดเยี่ยมแล้วครับก็เลยแบบพอเถอะ ก็อันนี้ผมให้เกณฑ์ที่รักมากๆครับคือหนังอาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรมากแต่แน่นอนเป็นหนังที่ passion กับคนดูคือแบบคนไหนที่ชอบหรือเป็นแฟน X-Men เนี่ยหรือชอบตัวละคร Wolverine เนี่ยใช้ความรู้สึกแบบหลงรักคือแบบรู้สึกอินกว่าเดิมครับซึ่งผมก็อินมากๆคือ คือเอาจริงไงถ้าเกิดดูดีนะอาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรมากเผลอๆอาจจะสู้เดดพูลไม่ได้ซ้ำแต่ว่านั่นแหละ ผมรักตัวละครโลแกน Wolverine นะและแบบบทสรุปของเขาคือมันเงี้ย ผมก็เลยอยู่เกณฑ์ที่รักมากๆและควรไปดูในโรงสุดๆเลยครับ ก็มาถึงส่วนของ spoil นะครับในส่วน spoil นี่คือก็เชิง spoil แต่ผมขออยากอยากถามคนที่มาดูคลิปนี้คือคนไหนที่เป็นแฟน comic มาก่อนนะคือมีส่วนที่ผมยังสงสัยอยู่ก็คือ กลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์รุ่นใหม่อ่ะที่เห็นเขาวอไปหาใครก็ไม่รู้ในประเทศนึงอ่ะที่บอกว่าที่นั่นน่าจะเป็นอีเดนอะไรน่ะผมก็งงว่าตกลงอีเดนนั้นมีจริงหรือเปล่าแล้วคนที่ติดต่อมานั่นเป็นใครครับที่วัยรุ่นผิวสีที่เขาติดต่อวิทยุมาครับตอนนั้นผมยังสงสัยอยู่ว่าเขาเป็นใครวะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อ่าฉากต่อมาที่ผมแอบรู้สึกว่าแบบฮะแค่นี้เหรออย่างการตายของชาลเซเวียครับซึ่งนั่นก็เป็นการ spoil การเปิดตัวของ เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ ด้วยแล้วก็แบบโอ้ มาเป็นโลแกนหัวเกรียนใช่ไหม แล้วก็คือแบบยังไงคือแพทริกสจวตชาลเซเวียคือมาตายง่ายตายง่ายเหมือน Last Stand เลยแต่แน่นอนโลแกนแกตายที่สะเทือนใจมากคือแบบ มาตายเหรอแล้วก็ฉากนั้นก็ทำให้เรารู้รู้สาเหตุว่าแกเป็น โลชาวเซเวียเนี่ยน่าจะเป็นต้นเหตุของการตายของ mutant หลายๆคนนะครับ ก็ซึ่งเป็นสาเหตุส่วนนี้แกความจำเสื่อมเลยเพื่อให้แกลืมเรื่องร้ายๆที่แกเคยทำมาก่อนเพราะแกแก่แล้วควบคุมพลังไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่โลแกนต้องการจะเก็บเงินเพื่อซื้อเรือแล้วก็ไปอยู่กับเขากลางทะเลนั่นเอง และแน่นอนฉากที่หลายคนต้องสะเทือนใจกับเรื่องนี้กับฉากนี้ก็คือฉากการตายของโลแกนนั่นเองนะครับคือแบบ เป็นฉากที่คือผมไม่ถึงกับร้องไห้แต่น้ำตามันปริ่มออกมาคือแบบ อย่างฉากที่อะไรอะตัวลอล่าเรียกเรียกเรียกตัวโลแกนว่าพ่อเนี่ยแล้วแบบ โลแกนพูดว่าความรู้สึกอย่างนี้นี่เองคือแบบมันกินใจคือแบบเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แบบตัวโลแกนให้ เหมือนให้ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นพ่อคนตัวเองมีครอบครัวครับเป็นครั้งสุดท้ายที่เขารู้รู้สึกแบบนั้นนะครับ และเหมือนเขาได้ถึงเวลาพักของเขาแล้วคือแบบแล้วบอกลอล่าว่าไปแบบเธอไม่ต้องสู้อีกแล้วคือแบบ แน่นอนรวมมาถึงตัวเขาเองด้วยโลแกนคือเขาไม่ต้องสู้อีกแล้วในโลกโหดร้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นฉากการจากไปของตัวโลแกนตลอดกาลซึ่งซึ่งในหนังนี้ก็มีการเอาหนังคาวบอยเรื่องเชนมาใช้อย่าง dialogue เนี่ยเอามาใช้ตอนจบด้วย และช็อตหนึ่งที่ตอนจบเลยครับที่ เป็นอะไรเอาไม้กางเขนมาปักอะแล้วตัวลอล่าเอามาเปลี่ยนเป็นรูป X นะครับก็แบบโอ้โห X-Men คนสุดท้าย X-Men รุ่นต้น X-Men รุ่นแรกๆคนสุดท้ายคือแบบ เป็นการพักผ่อนจริงๆของโลแกนเลยนะครับ ก็จบไปสำหรับหนังเรื่องโลแกนนะครับ ต่อไปเราก็ยังคงเป็นสกู๊ปก็อดซิลล่าอยู่ครับแต่แน่นอนมีหนังเรื่องนึงที่ผมจะไปดูแน่ๆคือเรื่องคองนั่นเองครับคอง Skull Island ซึ่งก็เป็นหนังไคจูที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับ ก็อดซิลล่าสองพันสิบสี่ครับ Monsterverse อะไรนั่นแหละครับ ซึ่งผมจะมารีวิวแน่นอนนะครับ ผมมี Fan Page แล้วก็เออแฟนผมมี Fan Page ด้วยแหละ ก็ใครอยากถามอะไรมาถามใน Fan Page ก็ได้ครับพอทีมาถาม YouTube ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกตอบผมไม่สะดวกตอบเท่าไหร่อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ